สวัสดีครับ พี่น้อง มื้อนี้ ผมว่างจากค้าจากกอกก็ ร่อนไส้เดือน ที่เฮ็ดไว้เฮ็ดทิมไว้เป็นอาชีพเสริมนะครับลงไส้เดือนแบบย่อมๆเดี๋ยวให้ตากล้องย่างมาทางผีไว้นะครับเด้อ มาเบิ่งลงไส้เดือน แบบย่อมๆของผม นี่ครับ ลงไส้เดือน กำลังตามหาฝันมันสิสำเร็จบ่ก็บ่ฮู้กันนะครับว่าสิลองเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับลงไส้เดือนเริ่มจากการเลี้ยงกะละมังไปก่อนถ้ามันดีก็ สิเลี้ยงขยายไปเรื่อย อันนี้คือปุ๋ย จากการร่อนแล้วนี่เลี้ยงไว้หลายอาทิตย์ เดี๋ยวผมสิมาร่อนให้เบิ่งนะครับเด้อ แต่ตอนนี้เป็นมืออาชีพหรอกแต่ว่า เฮ็ดแบบย่อมๆไปก่อน นี่วิธีร่อน นี่ใส่เดือนที่เลี้ยงไว้ นี่ครับผมสิร่อนไปจังซี่นะครับไปเรื่อยๆ นี่ร่อนแบบร่อนเอาปุ๋ยไปขาย บ่แพงนะครับร่อนหาอาชีพเสริม นี่ร่อนออกมามันก็จะเป็นปุ๋ยนี่ก็จะเป็นตัวไส้เดือน
โลเท่าไรคะ
ปุ๋ยนี่ก็สิอยู่
โลละ10
โลละ10 บาท ปุ๋ยนะครับโลละ10 บาท ตัวนี่ก็สิ250โลนึง เอ้ยต่อโล
300
โล300นี่ร่อนออกมาแล้วผมก็สิมาขยายใส่ พอได้ร่อน ตัวไส้เดือนผมก็สิมาขยายใส่ ขี้งัวที่ผมหมักไว้นี่อันนี้เดี๋ยวผมร่อนทันแล้วดอก เอาให้เบิ่งซะก่อน นี่ วิธีการร่อน ครับ ขยายพันธุ์ไปเรื่อยเอาร่อนเอาปุ๋ยไปขายก่อนเพราะว่ากิจการมัน ยังมันใหญ่นะครับขายตัวเพิ่นได้ผมก็สิ ช่วงนี้ก็สิขายปุ๋ยไปซะก่อน จังสิมาเริ่มขายตัวมัน นี่เดี๋ยวผม
โรงนี้มีไส้เดือนกี่โล
นะครับ
โรงนี้มีไส้เดือนกี่โล ถึง10 โลไหม
ถึง
10 โล
นี่นะครับผมก็สิมาขยาย นี่เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง เดี๋ยวสิพามาเบิ่งขี้งัวที่หมักไว้นะครับเด้อตามผมมาเลยครับ อันนี้ก็เป็นโรงไก่ที่ผม เลี้ยงไก่ไว้ขาย ที่เฮ็ด ยูทูบไปช่วงนั้น นี่ครับตามผมมานะครับ นี่เป็นขี้งัวที่ผมหมักไว้นี่ ก็บ่ได้มาตรฐานนะครับแต่ก็เฮ็ดค่อยๆเฮ็ดไปสร้างฝันกันไปนี่อีกบ่อหนึ่งหมักไว้ เป็น10 มื้อพุ่นละ ผมก็หมักไว้เป็น10มื้อพุ่นน่ะ อันนี้ก็ไก่ เลี้ยงไปขายไปซั่นนะครับ กลับมาอยู่บ้านนี่ มันมีแนวเฮ็ดนะอยู่เป็นลูกน้องเขามาดนแล้วก็ลองมาเฮ็ดเบิ่งของเจ้าของมันก่อน นี่ไก่เหี้ยผมสิผมลง ช่องไว้ แตะก่อนหน้านี่ที่ผมเลี้ยงไว้ไก่ อันนี้ก็ขายครับเนี่ยแม่น
งานไส้เดือน
ตัวเหี้ยเนี่ย มาหาเบิ่งไส้เดือนที่ผมกำลังเฮ็ดก็ตอนนี้นะครับ
ไส้เดือน 10 โล
ครับ
แล้วลงเรือน ลงทุนเท่าไหร่เนี่ยครั้งแรกลงทุนเท่าไหร่
ลงทุนลงเรือนนี่อยู่ประมาณ 2-3 พันนี่นะครับแบบย่อมๆไปก่อน
เผื่อเพื่อนๆคนไหน
โอ้ล่ม
เผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะหาอาชีพเสริมนะคะ
นั้น
ลงทุนไม่ถึง 5,000 นะคะ
ครับ อันนี้ก็เป็นปุ๋ยที่ว่าเลี้ยง ได้ประมาณแล้วผมก็สิมาร่อนเอาปุ๋ยมัน
อันนี้เลี้ยงได้ประมาณ10 กว่าวัน
เลี้ยงได้ประมาณ10กว่ามื้อนะครับเนี่ย
นี่จะเป็นแบบนี้
มันก็สิเป็นปุ๋ยแล้วผมก็สิมาร่อนเอาปุ๋ยมันแล้วก็สิขยายพันธุ์เอาปุ๋ยไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้ผมไม่ได้ขายตัวมันหรอกครับผมสิร่อนเอาปุ๋ยมันเพราะว่า โลกมัน
จะให้ตัวมันเยอะๆก่อนนะคะ
ให้ตัวมันได้หลายก่อนผมยังสิขยายขายตัวนะ เครื่องมือมันมีเนาะ พี่น้องเอ้ยผม ค่อยเฮ็ดไปทีละนิดทีละหน่อยนะ เพื่อมันดี ลองหาไปเรื่อยๆอันไหนมันสิดีก็ ท่านนี่ฮู้เนาะเพิ่งเริ่ม นี่นะผมก็สิร่อนไปจังซี่เห็นบ่นี่ นี่เห็นบ่ปุ๋ยมันก็สิโล่ง ถ้าผู้ใดสนใจปุ๋ยก็ติดต่อมาได้นะครับเด้อโลละ10 บาท แต่มันอยู่ไกลกี่ส่งได้ดอกก็ว่าคันมันไกล มันสิบวกค่าส่งค่าหยังกันไปอีก โอ้ย ผมก็สิเทไว้ก่อนจังสิเอา ขิงงัวมาใส่นี่ครับใส่เดือนนี่ที่ผมหล่อนมา ช่วงนี้เอาปุ๋ยไปก่อนตอนนี้คัดแยกตัวดอกหล่อนเอาปุ๋ยมัน หล่อนเอาปุ๋ยมันก่อน นี่ปุ๋ยมันเนี่ย นี่เห็นบ่พี่น้อง ที่ลงที่เรียนผมก็บ่ยากหรอกทำนี่นะครับค่อยๆมันสิขยับขยายไปเรื่อยๆใส่ ผักใส่หยังแบบหยังงามเลยครับเนี่ย นี่ใส่ข่าใส่หยังที่เฮ็ดไว้ มันก็ งามมันก็หยังที่แรกมันก็บ่งามเพราะถือปุ๋ยใส่เดือน อันนี้แค่กากซื่อๆมันเนี่ยมันเป็นปุ๋ยดีนะที่ว่าใส่ข่าอันแต่ว่าตัวนี้ปุ๋ย
อันนี้ต้องร่อนอีกครั้งหนึ่งให้มันละเอียดกว่านี้
ที่พี่ร่อน ให้มันละเอียดกว่านี้เทื่อหนึ่งนะครับ
แต่ตอนนี้มันก็ฟูๆแล้วเนี่ย
ก็ว่าสิเพาะไข่มันไว้นำนะผมก็นี่คือปุ๋ยมันเนี่ยเห็นบ่ ปุ๋ยใส่เดือน ปุ๋ยไส้เดือนนี่เพิ่นร่อนมาแล้วนะครับเนี่ย พร้อมขายครับพร้อมขาย ผมมาเป็นเขยอยู่ไทยนะครับผมใครสนใจอยู่ใกล้ๆก็มารับซื้อได้ โลละ10 บาท
โลละ10
โล10 บาทครับ
แต่ถ้าอยู่ไกล ก็จะบวกค่าส่งถ้าใครรับได้นะคะ
ครับ ถ้าอยู่ไกลสิบวกค่าส่งนี่ครับ เดี๋ยวสิพาเขาเบิ่งในฟาร์มผมฟาร์มย่อมๆตามมาเลยครับ ฟาร์มย่อมๆ
อันนี้จากคน งบน้อยนะคะงบน้อยต้องเริ่มแบบนี้ก่อนนะคะ
จากคนงบหน่อยอันนี้คือผมร่อนแล้วขยายนี่กำลังสิขยายดินี่ขยายแล้ว ไอ้พวกนี้จะเอาไปร่อนต่อเอาไปร่อนคือจังผมร่อนให้เบิ่งเมื่อกี้นะครับ ครับผม เอาเดี๋ยว เข้าใจครับพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมถ้ามีหยังดีๆหรือมีหยังให้สิลงช่องก็สิ
อ่า
มาลงให้เบิ่งอีกรอบหน้า ติดตาม ชาว YouTube ติดตามไอ้คอมเมนต์ กด Subscribe นำนะครับเด้อ YouTube ปุ๋ยหนึ่ง Channel สวัสดีครับ